วันนี้มาดูก้านพ่นของเครื่องสะพายหลังติดเครื่องยนต์นะครับ 767 ก็พอดีก้านที่มันแถมมามันหักนะครับก็ใช้เครื่องนี้ใช้มาได้สองปีครับรวมถึงก้านด้วยนะครับ ก็ไปหาซื้อก้านถ้าก้านเป็นแบบเดิมอ่ะเป็นสีเงินเงินทั้งทั้งทั้งก้านนะครับก็อยู่ประมาณร้อยหนึ่งแต่ไม่มีของครับ และอีกรุ่นก็เป็นทองเหลืองมีหัวทองเหลืองก็ที่ป้อนน้ำยาเข้าเป็นทองเหลืองนะครับอันนี้จะราคาสองร้อยห้าสิบแถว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 ที่ผมอยู่นะครับก็ขายก็บอกว่ามันทนกว่ากับฉีดได้ดีกว่าอะไรประมาณนี้ ไอ้เรื่องความทนผมไม่รู้นะครับแต่ว่า ผมลองมาฉีดแล้วผมว่ามันเหมือนกันครับก็คือเสียตังค์ฟรีถ้าถ้าถ้าจะนับเรื่องฉีดนะครับ ก็ ของผมมันไม่ทราบว่ามันเป็นอะไรหักเหมือนกันนะครับตามภาพก็ เออการที่ซื้อมาใหม่จะยาวกว่านิดนึงนะครับตามภาพนี้ก็คือ คือจุดที่มันหักนะครับ ไม่ไม่แน่ใจว่าโดนเหยียบหรือว่าอะไร ผมไม่มีภาพเปรียบเทียบ ของก้านเก่าหรอกครับเพราะมันหักแล้วแต่ว่าในความรู้สึกผมก็คือมันก็ฉีด ระยะได้ประมาณนี้เร่งเครื่องประมาณนี้ ก็ต่อไปเป็นวิดีโอที่ผมฉีดนะครับ มีอะไรผิดพลาดขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ